สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ได้ไปหลาดเจอปลาทูมา เลยเอามาแกงส้มดีวะ ตอนแรกว่าทำต้มส้มเบอะ เครื่องไม่ครบ <laughs> เครื่องไม่ครบ เราก็แกงส้มเลย ให้ลองชิมแลตี้ ถึงน้ำถึงเนื้อไหม ก็ดีเลย อันนี้ปลาทูสด เดี๋ยวจะบอกเผ็ด เผ็ดได้แรงอก <laughs> ทำเองกินเองเผ็ดเองไงทีนี้ หรอยเลย จริงๆ ปลาทูมันต้องต้มส้มต่อหรอย ไม่ก็ทอด เอามาแกงส้มแลตี้ เหมือนกับแกงปลาพงมา แต่ก้างหน้ากู <laughs> ก้างเรียงเป็นแถวเลย ปลาทูมัน มันหรอยแบบนี้จริง เนื้อมันหวานมันเลยอะ ใส่สับปะรดลงไปยิ่งหรอยแล้วเบอร์ เนื้อปลาทูหรอยมาก มันสดอัน เดินไปหลาดหาอยู่หลายวันแล้ว ไม่ได้ปลาทูสักที วันนี้ได้ตัวใหญ่เลย เอาเลย หรอยมากครับพี่น้องเอ้ย มากินข้าวด้วยกันนะครับ แต่ตานี่เจอปะนี่ หาปะนี่กินก่อนเลย <coughs> อร่อยมาก เห็นไหม เสียงน้องยู ลูกบ่าวมาช่วยเจ้าอยู่ อันนี้ก้างเป็นแป้งไง สามตัวใหญ่ๆ แบบนี้กินไม่หมดอ่ะ ใหญ่เกิน <laughs> บางทีก็ได้ตัวแต่ปิ้ง อันนี้ไม่ปิ้งเลย ดี ได้มาแน่นๆ เลย เอาเลย นึกถึงน้ำจุบนะ น้ำพริกปลาทู สุดยอดเลยอะ ต้องกินนะ ต้องแล่ก้างกัน ตักว่ำเข้าไปเสร็จเลยทีนี้ รสชาติเผ็ดๆ นะ พอเจอเนื้อปลาทูหวานๆ อื้อหือ มันช่างเข้ากันเลย อร่อยมาก กินสักตัวพอ ข้าวหมดเร็ว สามตัวนี้นะกินกันได้สี่คน สามคน บายๆ เต็มอิ่มเลย ตัวเท่าจาม ใหญ่เป็นจามนี่ตัวนึง เอานะ พอหรอยๆ แต่เลาะเกลี้ยงกริบ ตัวที่เหลือไว้หลังไมค์ เสียดาย ถึงเวลาอันสมควร <laughs> เอานะ วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ครับ สวัสดีครับ